ซาบายดีมื่อนี้สิผ้าล่อเบิ้งเมืองหงสาแขวงสซยยบุรีตอนนี้เฮาก็ได้เดินทางมาฮอดเมืองหงสาแล้วเดอ้อเมืองหงสาแขวงสซยยบุรีเมืองหงสานี่ก็เป็นเมืองหนึ่งที่มีห้องงานไฟฟ้าท่านหินที่ใหญ่ที่สุดในประเทศเลาวเฮาได้ แล้วก็เป็นเมืองที่อใันใหย่ของแขวงเชียงบุรีได้เมืองคงสาปัจจุบันเดี๋ยวนี้ก็เป็นเมืองใใหญ่ได้ตอนนี้เพิ้นกำลังมีโครงการขยายเส้นทางยู่เขตตัวเมืองยุ่เขตตัวเมืองเพิ้นกำลังจะขยายเส้นทางแล้วก็มีโครงการอนาปูมาแต่งโมปูมาแต่งโมโหลายโครงการปูมาแต่งโมนะ ส่วนหลายัน,นลงทุ้นมาเต่นประเทศจีนมาปูมาแต่งโมฮะนะอันนี้เมนห้องการศึกษาที่การเล็ก,กิล่าเายังกองไปซื้อเมือกี้นี้ ถ้าว่าห้าเลี้ยวขวาไปนี่นี่เลี้ยวขวาไปนี่นี่นะเขาล้อบานป้ายล้อบานป้ายเลยเห็นนั่นเขาเจ้าปูมาแต่งโมเนี่ยโอ้เป็นโซนญ่เป็นโซนใไ่แท้ญ่วะมาแต่งโมเขาเจ้าสิบุกตู้เพิ่นพนักง,งานอยู่ฮนะเออคนโนอยู่นะแถวเขตนอกเขตอันนั้นมาอยู่โอ้ยหลายคนนั่น โซนท่นนะเขาเจ้าปุกแขมเฮยยู่ เมืองหงสานี่เพิ่นกำลังสิปู่ปู่ทางอย่างอันภายในอันหอมทังในตัวเมืองนี่นะทังเบื้องซ้ายมือเบื้องซ้ายมือนี่เขตตัวเมืองนะเบื้องซ้ายมือเบื้องอันขวามือนี่เิ่นกำลังสิบปู่อย่างไม่เิ่นกำลังเททางลวก็ปรับหน้าดินแล้วเป็นบางโซนอันนี้แมนธนาคารธนาคารพงศสวรรค์ สนามกีฬาเมืองหงษาต่อมากระเม,มนธนาคารการคา้าธนาคารการคา้าต่อมาอีกระเม,มนตลาดตลาดเมืองหงษา แขวงเซียบุรีตลาดนี่ก็เป็นตลาดใหญ่อยู่ได้ถ้าว่าเขาเข้าไปในนะใไงหนึ่งได้ยูคป้นก็เป็นห้องหม้อเมืองห้องหม้อเมืองยูคป้นเป็นห้องหม้อเมืองเมืองของสาแขวงเซียบุรี เบื้องหงสานี่มันง่ายเอาไปทางเบิ้องสายมือเขานี่นะมันชี้ง่ายเอกไปทางนั้นเบิ้องสายมือเขานี่ทางส้นนี้เม้นเส้นทางลักแลก้วกเพิ่นขยายตัวเมืองออกไปทางเบิ้องสายมือเขานี่เป็นเมือง่ายได้ดีทางเบิ้องสายมือรถออกมานี่นี่ อยู่ทางหน้าเอาพุ้นกะอยู่เบื้องซ้ายมือของเส้นทางนี่เป็นบ้านจอมแจ้งเบื้องขวามือลราเป็นบ้านสีสมุงคุ้นอันนี้เพิ่นกำลังเฮดโคเฮดโคเพิ่นเกมขยายเส้นทางนี่นะนนเฮดโคโอาปายิเกมขยายเส้นทางอันนี้นี่แหละ อันเบื้องเบื้องขวามือนี่เป็นบ้านสีมุงคุ้นเบื้องซ้ายมือเลยเป็นบ้านจอมแจงได้นีได้บ่เมนบ้านเดียวได้นคนละบ้านสองข้างทางนี่นะบ้านจอมแจงบงซ้ายมือเบื้องขวามือบ้านสีมุงคุ้น บ้านอันจอมแจ้งกับบ้านสีมุงคุนนี่ก็เป็นบ้านใหญ่ได้บ้านจอมแจงกับบ้านสีมุงคุนนะเป็นบ้านใหญ่ละกาพ้นขยายเส้นทางมหอดผีได้แถวนี้อันแม้นมืดแล้วพ้นขยายเส้นทางนี่นะพื้นกาลังกาเกมมันขุดคุดห้องน้ำเดี๋ยวเบื้องซ้ายมือนี่พ้นพ้นคุดแล้วแล้วเบื้องขวามือนี่ยั่งพ้นกําลังอันเห็ดห้องน้ำห้องน้ำแล้วแล้วก่า ขยายเส้นทางออกไปแล้วบ่นนะอันนี้นี่ผู้เทมแน่หันไหนเบื้องขวามือนี่นะอันนี้นี่เป็นผู้เทมตัวนี้น้อยนี่นะตัวต่ำๆนี่โอ้เพิ่นกำลังเหตุจัดงาน ไดยูเขตนี้เพิ่นกำลังอันคุดคุดเขตนี้เพิ่นท่านได้เสื้อทอเสื้อทอเสื้อทอแล้วล้วก็ถมถมแล้วเ้วก็เป็นห้องระบายน้ำขยายเส้นทางเาเลย mm hmm. เบื้องขวามือนียัง่งยั่งหมท่านเด่นคุดห้องระบายน้ำ mm hmm. เดี๋ยวขอแวะเติมน้ำมันก่อนบู๊หนึ่งเ mm hmm. ติมน้ำมันก่อน หลังจากเติมน้ำมันแล้วเฮากาเดินทางผ้าไปเย็นรอเบิ่งเมืองหงสาต่อเข้าไปพู่นละเขาเซิร์นตลาดเมืองหงสาเด้อถ้าว่าเฮ้าเลี้ยวซ้ายไปทางนี้แล้วไปเซิร์นผู้ไฟหรือว่าหรงงานไฟฟ้าท่านหินนะหรงงานไฟฟ้าท่านหินหงสาเป็นหรงงานที่ใหญ่ ส้นหลคนเขตเมืองหงสานนี่ก็ได้เฮ็ดเวอยู่นําหรงงานไฟฟ้าท่านหินนี่แหลปะปัจจุบันนี้นะพากันเฮดเวย์อยู่หรงงานไฟฟ้าท่านหินเฮดเวอยู่ผู้ไฟนี่แลหละหลคนได้มาเฮดเวย์อยู่นี้นะคน,คนต่างแขวงคุณตั้งแขวงก็หลายแล้วก็คนตั้งประเทศแลวก็คนประเทศไทยประเทศไทยก็หลายได้เขาเจามาเฮดเวย์อยู่นี้นะ ยูคูไฟนี่เป็นบริษัทใหญ่ยูคูไฟนี่นะพนักงานหลาย อันนี้กะเพิ้นเันสีตัดตัดทางไปเื้อปูนเข้าตัวเมืองเมืองหงสาเป็นเหตุทางไม่เพิ่นท่านได้ปูยางเกมสิปูยางแล้วเนาะทางอยู่ปูนแหละโอ้งานไฟฟ้าเมืองหงสาอยู่ควันกุ่มกุม,มอยู่พ่นแลยทางนาา อันนี้นี่ตัวตั้มที่เราเห็นนั่นป้าไม้นี่นี่เป็นผู้ผู้ผู้เทมก็เจ้าเฮ็ดผู้เทมเฮ็ดคู่นะเขาเอาขี้ดินป้านเป็นผู้สู้กันกันบเพิ่นเอ่าอนั้นนี่นะจักคพนของกันกันไผ่บกกันเพลินนี่แหละบนที่เพิ่นผลิตเพิ่นขนขี้หินไปผลิตไฟฟ้านะเพิ่นในเฮ็ดผู้เทมกันไว้ เ่าเหลียวเบิ้งแนีนี้คือสิันนั้นเป็นป้าไม้ธรรมดาเขาเบิ้งอยู่เหเมือกกนกองโทรศัพท์นะนะแต่ว่าห่าาเบิ้ง,งตัวจริงมันก็สูงอยู่ได้ผู้เทมตัวตำตาที่ห่าเหลียวเห็นกายทง,ทงหน้าไปนะกายทงหน้าไปปุ้นเป็นผู้เทพม,ม,มีความสูงประมาณ15เมตรนี่นะประมาณนี้เลยวก็บโบกต้นไม้ขึ้นไปก็ออดเศร้าเมตรแน่นนโบกต้นไม้เป็นปูต้นไม้ซื่อ อันนี้เมนบ้านบ้านจำปาเด้อบ้านจำปาเมืองหงสาเขวงเซียงบุรีอน,นั้นก็เมนอันหอพักพนักง,งานของบริษัทผู้ไฟนี่นี่แหละอันนี้ก่ะหอพักพนักง,งานเพิ่นพนักง,งานหลาย โอ้ทางเข้าบ้านเวียงแก้วคนติดปลาอยู่นี่้าวลเลี้ยวสายเข้าไปนี่กะเมน็นเข้าบ้านเวียงแก้ว อัน้ผู้เทมนะกายเฮิอหน้าไปนี้แหละอยู่บนนี้เห็นคักเด้นีแมนผู้เทมกายเฮือหน้าไปเพิ่นเฮ็ดคู่นะคู่เฮ็ดคู่แล้วก็ปู่ต้นไม้ซอรอบนที่เพิ่นนั่นเป็นหรงงานผลิตไฟฟ้าเพิ่นเด้โรงงานท่านหินบนเพิ่นคุดเอาหินบ่เอากับ่บามาถเหลียวเบิ่งได้เหลียวเหลียวบเห็นว่าเหลียวกัมันมีคู่กัน มีความสูงโบกต้นไม้ก็ประมาณ6เมตรพู้เละความสูงของมันผู้อันนั้นนะผู้เทมนะถ้าว่าเลี้ยวซ้ายไปนี่ก็เป็นเส้นทางเว้นเว้นหรงงานไฟฟ้าท่านหินหรือว่าเป็นเส้นทางเว้นผู้ไฟนะส่วนใหญ่เขาเจ้าห้องผู้ไฟคนเขตนี้ห้องผู้ไฟเฮามาทัมมีดก็งง เต่าไฟไว้ยุเต่าไฟยุผู้ไฟเออพอดีนบ้านนั้นก็เข้าใจว่าผู้เฟอร์นั้นนะนะห้องงานแต่จริงเป็นห้องงานไฟฟ้าเป็นของเต่าไฟนะฮะเด็กเต่าไฟผู้ไฟ ตอนนี้เฮาก็เดินทางมาหอดบ้านเมืองหานบ้านเมืองหานนี่ก็เป็นบ้านใหญ่ได้บ้านเมืองหานนี่นะไงไงลีอโลบ้านเมืองหานนี่นะมีตลาดประจําหมู่บ้านก็ฟัหญ่เนะมีตลาดประจัาหมู่บ้านบ้านเมืองหานนี่ยเป็นบ้านที่เคยเคอเกันกับมันผู้ไฟเลยเคยเกันกับพรงงานไฟฟ้าท่านหินนี่นะเคอนี่แหละ ที่บ้านเมืองหานถ้าวาเฮาเลีเยเ้ยวขวาเข้าไปนี่ก็ไปซื้อผู้ไฟเด้อเลี้ยวขวาเข้าไปนี่แล้วก็ไปซื้อตลาดตลาดบ้านเมืองหานนี่นี่นะไปตลาดแล้วก็หอดตลาดท่านก็โอ้เลียวเห็นคักแต่แทไรอันผู้ไฟนะแต่ว่าเฮาไปซื้อไปก่อน เพื่อจะล่อบ้านเมืองหาน มื icana, ่อเอนเม 55, 87, km, 80, 90, 50, yes. UK, ืองหงสานี่ไก่เต่ไส้ยะนี่ประมาณแปดสิบป่ายแปดสิบป่ายลักแปดสิบป่ายกิโลเมตรนี่นะแปดสิบักเก้าสิบักนี่นะแต่เมืองหงสาไปอก่ไสแยะแต่ว่าเส้นทางแต่หงสาไปไส่ยะนี่เป็นเส้นทางย่ได้มันเส้นทางน้อยเส้นทางน้อย รถพลตันนักเที่ยวหลายเส้นทางน้อยพหลตญ่รถชิบซองล้อเที่ยวหลายเขาเจ้ามาขนเอาปูนมาขนเอาปูนอยู่เมืองหงสานี้นะแล้วก็มาขนเอาขีเาข้เทา้าขี้เทา้าขี้เท้าพูญยูพูไฟนี่นี่นะแก้ไปพุนและใส่ยาพุนและท้าเงินเกิดซ้ำนี้นี่แหละทาเงินอยู่เมืองเงินแต่เมืองหงสาไปเอีนใส่ยานะเพิ่นยังบ่ท่านได้ขยาย ทางอน้อยแบบนี้นผ่ขึ้นผู้ไ้ขึ้นผู้ลงผู้ผู้สูงสำหรับคลิปอันเส้นทางนั้นล้าเหาท่ายวิดีโอเฮเบิง้งลเด้อเฮาเขนซื้อเสื้อหวานทางลอยฟ้าทางลอยฟ้าทางแตสญญะมหาเมืงองหงสามันเป็นเส้นทางสูงนี่ลีได้ อันนี้เมนวัดวัดบ้านเมืองหารเมืองหงสานี้ท่าว่าไปเซืรอไซเด่นประเทศไทยไ้เด่นประเทศไทยนี่กะประมาณ40ลักนี่เลย40ป่ายบ่40 40 40กิโลเมตรนี่นะ เข้ามาเตนเมืงองหงสาไปเมืองเงินแล้วเขาเออเื้อเมืองแต่เมืองเงินไปเสื้อสายดนกับคือๆนึงเส้นทางเตนผู้ไฟนี่ไปหาเมืองเงินโอ้เป็นเส้นทางที่งามที่สุดของเขตภูเขาเลยนะงามเส้นทางเส้นนั้นนะ ถ้าว่าเส้นทางแต่และเส้นยุเคเขตภูเขาแล้วได้ซ้ำเส้นทางแต่โรงงานไฟฟ้าหงสาไปหาเมืองเงินนี่สโอเคเลยบนนี้เป็นบ่อนที่เบิ้งเคือที่สุดของเต่าไฟตอนนี้เขาก็เดินทางมาหอดบ้านโพนจันแล้วเด้อ เขากายมาเมื่อกีนี้เมนบ้านเมืองหานแล้วตอนนี้เข้าเดินทางมาฮอดบ้านพ่นจันบ้านพ่นจันอันนี้ไปบ้านบ้านพ่นจัน เส้นนี้เป็นเส้นทางที่อันตัดเส้นทางอันเว้นตัวทางหน้าเขานี้เด็กเป็นเส้นทางใ่ญ่แล้วป่ะนี่ทางใหญ่แล้วเมือ่อกี้นี้เป็นเส้นทางเก้าเป็นเส้นทางเก้าอันนี้แม่นอันบริษัทใ่ญ่สำนักง,งานญ่เพื้นอยู่นี่สำนักง,งานใ่ญ่ของบริษัทไฟฟ้านี่นะ ของบริษัทอันไฟฟ้าท่านหินนะนะผู้งานไฟฟ้าท่านหินอยู่ทางหน้าเท่านี้กัเป็นสามแยกสาแยก ถ้าว่าเฮาเลี้ยวเบื้องขวานี่ก็ไปเสื้อนเต่าไฟไปเสื้อเต่าไฟไปเสื้อนโรงงานผลิตไฟฟ้าท่านหินนะเด็กถ้าว่าเหาเลี้ยวขวาไปนี่เฮาเลี้ยวซ้ายไปนี่ก็ไปเสื้อเมืองเงินเด้อมองเงินปเป็นสายยอบุรีเป็นเส้นทางที่งามที่สุดเลยทางจะนี้สำหรับเส้นทางภูเขาขอจบคลิปก่อนเด้อ